สวัสดีครับก็พบกับช่อง Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Demon Slayer หรือดาบพิฆาตอสูรนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับที่ตอนนี้นะครับคุณมุราตะเป็นที่ยอมรับของเราเสาหลักต่างๆแล้วนะครับก็เริ่มงานแรกเลยนะครับในการปราบอสูรเนาะ นะครับ มาพร้อมกับคุณทันชิโร่นะไปปราบอสูรนะกันตัวแรกกันเลยนะครับก็คือคุณไปปราบอสูรยาฮาบะนะฮะ
もてあそんでやろうぞ。
โอเค ไป ดูซิว่าจะปราบได้หรือไม่ฮะ เสาหลักน้ำจิ้มเหรอไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน อย่าดูถูกนะโอ้โหฟันไม่โดนเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบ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  โอ้โหลูกศรลูกศร นี่ไงล่ะ ได้ยินหรือยังเสาหลักน้ำจิ้ม มาเลยครับพยายามเข้าพยายามเข้าพยายามเข้าลุกขึ้นมา <laughs> ลุ้นนะ นี่ อ๋อโอ้โห คุณทันชิโร่ครับ มาเลย นี่ไงล่ะ อ๋อโอ้โหลูกศรลูกศรโอ้โหขึ้นลงขึ้นลง โอ้โหลบลบลบ นี่ไงล่ะ ดูถูกเสาหลักน้ำจิ้มกันไปแล้วนี่เป็นไงล่ะ
わしからは逃れられん。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
残酷に殺し
ลบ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 นะครับ อือหือ โอ้โหอ้อ
残酷に殺してやる。わし覚悟するがいい。
โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห เอาเลยน้ำจิ้มฟัดกระเซ็นไม่โดนนะครับโอ้โห
わしからは逃わしに触れるな。
โอ้โหน่ากลัวมากนะครับ
その調子です。攻撃を続けてください。
นี่ไงเล่า
勝負あり。
มา
高血の矢。
ลบลบลบ หลบนะครับอือหือ หลบนะครับเดี๋ยวพึ่งโอ้โหลูกศรมาละลูกศรมาละ ไม่รู้จักเสาหลักน้ำจิ้มของเราซะแล้ว นี่ไง มีน้ำตกมาช่วยด้วยถ้าไม่ตายที่หนึ่ง มาแล้วครับมาเลยน้ำจิ้มสาดกระเซ็น โดนไหม นี่ไงแล้วเป็นไงบ้างดูแล้วนะครับ
逃がさん。
โอ้โหหลบหลบทำไมไม่ได้หรอกฮะ
覚悟するがいい。
นี่ท่านทันจิโร่อุตส่าห์สอนเรา ขอน้ำใหญ่หน่อยครับท่านทันจิโร่นี่เป็นไงล่ะพลังน้ำตกนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนไปเต็มๆเลยนะครับ โอ้โห อือหือ ทันจิโร่ครับ ขอบคุณครับคุณทันจิโร่ นี่ไงเรา นี่ไงเราลูกศรเหรอ ลุกขึ้นมาแล้วนะครับ รอบสาม คุณจะชิโร่ครับ เอาเลย โอ้โห ไม่โดน นี่ไงชน เมื่อกี้เราชนได้นะครับ อืม เอาเลย ถ้าไม่ตายนะครับ นี่ไม่โดน โอ้โห มา ลบนะครับ ลบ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  น้ำจิ้มก้อนใหญ่ออกมาเลย นี่ไงแล้ว เจอน้ำตกไปแล้วนะครับ นี่ อันนี้
吹き飛ばしてやろうぞ。
อ๋อ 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 น้ำจิ้ม นี่นะครับ
そこまで。
โอ้เหงื่อแตกเลยนะครับ
俺の勝ちだ。
คุณทาจิโร่
冷や汗だらだらだけど。
นะครับ น้ำพลังหมู พลังน้ำตกกับน้ำจิ้มนะครับ ประสานกันได้อย่างดีมากเลยนะครับ รอบนี้ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ